ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมานานแค่ไหนแล้วครับสำหรับวงเราเองคอนเสิร์ตใหญ่
โอ้คอนเสิร์ตใหญ่น่าจะกี่ปี2เหรอ
คอนเสิร์ตประมาณ2 ปีครับจากคอนเสิร์ตใหญ่เรา
2 ปีครับ
อือฮึ
อืม
ครับ
ครั้งนี้กลับมามันตื่นเต้นขนาดไหนครับสำหรับวงเราเอง
อืม เพราะถ้าเล่นวงเดียวเนี่ย
ก็มันก็เล่นอยู่ทุกวันก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้
<laughs> ใช่แต่
อะฮะ
เรามา collab กับ รุ่นเทพเจ้า MODERNDOG ด้วยนี่เราตื่นเต้นมากครับเพราะว่า
<laughs> เก่งมากครับ
ครับเก่งมาก
ทำไมฮะ
โหก็ เรียกว่า MODERNDOG เป็นเหมือนเป็นต้นแบบของเราตั้งแต่เด็กๆเลยดีกว่าครับเป็นเหมือน
อืม
ยิ่งผมนี่ก็คือไอคอนมากๆครับแล้วก็ในวันหนึ่งเราใครจะไปคิดว่าผมจะได้เล่นด้วยกันบนเวทีนี่คือแบบส่วนตัวนะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามเต็มที่ที่สุดครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ช่วง 2 ปีที่ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยอะค่ะมันเหมือนมันต้องเริ่มใหม่หรือต้องดึง
ครับผม
feel อะไรกลับมาใหม่ไหม
โอ้
อ่า
เฉาครับมีความเฉาอยู่ครับ
เฉายังไงฮะ
<laughs> เฉาเลย
เหมือนม้าที่ไม่ได้วิ่งไม่ได้แข่งครับมาเมื่อไรก็เก่งก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับเล่นมันไม่ค่อยเหมือนกล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้จดจำเวลาเล่นดนตรีมากใช่ไหมครับมาก็ต้องรื้อฟื้นกันประมาณหนึ่งครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับเสียงร้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องพอไม่ได้ใช้ก็ต้องไป
อือฮึ
warm ใหม่
อืม
อืม
ครับ
ใช่เหมือนโชว์แรกๆมันไม่ใช่แค่พวกเราดนตรีนะเหมือนว่าทีมงานเบื้อง
ลืมเนื้อด้วย
หลังหรือว่า technician อะไรทุกคนตั้งใจกันหมดเลยครับเหมือนแบบห่างจากงานที่รักมานานครับ
ใช่
อือฮึแต่ 2ปีที่หายไปนี้เราได้มีการแบบซุ่ม
อืม ทำเพลงเออ
ทำเพลงหรือปรับเปลี่ยนความเป็นวงเราอะไรบ้างไหมครับ
ครับ เรื่องทำเพลงก็ทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่า
อือฮึ
อาจจะเป็นวงที่เรื่องมากหน่อยแบบว่า
ทำไมครับ <chuckles> ทำไมครับ
ทำแล้วก็ไม่พอใจสักทีอะไรก็
อาใช่
อ๋อ
น่าจะทำอยู่40-50เพลงก็ใช้ได้จริงๆ2เพลงประมาณนี้ครับ
ฮะ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
คือทำเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
40เพลง
<laughs> ใช่ครับ
เออ
ทำมาไว้หลายเพลง
อ้าวแล้วที่เหลือไปไหนครับ
เออที่เหลือไปไหนครับ
ทิ้งครับ
โอ้โห
ทิ้ง
ใช่
ไม่เสียดายเหรอครับที่แบบทิ้งเพลงที่ทำ
ไม่เสียดายครับผมว่ามันต้องเอาพุทที่ออกมามันต้องดีที่สุดครับ
อือฮึ
ครับ
อ่า
มันตัดใจยากไหมครับกับ40เพลงจนเหลือแค่2เพลงที่เราจะออกมาให้ฟัง
ก็ ตัดใจยากเหมือนกันครับ
อือฮึ
อาจจะ เอากลับมาฟังเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหน
อะฮะ
40เพลงนี่คือเรียบร้อยทั้งทำนองอัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้อัดจริงจังก็ยังเป็น
อ๋อ
demo ทำไว้
อ๋อยังเป็น demo
อาครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานไหมครับหรือว่า
ปล่อยเพลง
เมื่อตอนไหน
ปีนี้
ล่าล่าสุดก็2-3เดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
อะฮะ
ครับ
จะมีคิวต่ออีกไหมครับเพลงปล่อย
มี
มีเรื่อย
คิวต่อครับมีคิวต่อแต่ว่า อันเนี้ยจะเป็น <coughs> แผนใหม่ครับก็คือ ปกติเนี่ย เราปล่อยไปแล้วปุ๊บเราจะ blank ไปก่อนเลยว่าไม่รู้ว่าเพลงหน้าจะปล่อยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ย
อา
พอเรามีเพลงในมือเยอะๆน่าจะ6-7เพลงอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เราก็จะวางไทม์ไลน์ไว้เลยว่า หนึ่งเพลงแล้วก็ gap เว้น gap 2เดือนแล้วค่อยปล่อยอีกแล้วก็เขาดาวสู่คอนเสิร์ตใหญ่
อา
อืม
จะปล่อยไปเรื่อยๆครับ
อะฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับคือ
อืม
อะฮะ
อีกสักแป๊บหนึ่งรอวางแผนทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนอยากให้ทุกคนรอติดตาม
อืม อะฮะ
ตอนนี้มีเพลงในมืออยู่ทั้งหมดกี่เพลงแล้ว ที่เรียบร้อยที่พร้อมปล่อย
พร้อมปล่อยมี5เกือบ6ครับ
อืมเยอะ
ก็คือพร้อมถึงสิ้นปี
ใช่ครับ
อะฮะเป็นเพราะเป็นแฟนเรียกร้องหรือว่ายังไงครับ
ด้วยความที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงนานแล้วด้วยครับและอยากจะ
อืม
ปล่อยเพลงแบบใหม่ๆดูบ้างที่ไม่ใช่การปล่อยเป็น ทีละเพลงแล้วก็หาย
อืมแต่มัน
อยากจะปล่อยไปเรื่อยๆ
ไม่ถี่เกินไปใช่ไหมที่แบบ2เดือนปล่อยครั้งเพราะเพลงบางทีเขาอาจจะให้เป็นกระแสก่อนแล้วค่อยปล่อยอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ทำไมครับไม่สนแล้ว
ไม่สนครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
เออเออ ค่ะและทีนี้ปลายปีคอนเสิร์ตอะไรนี่กลับมาหรือยังคะคอนเสิร์ตใหญ่ๆ festival
แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติครับ
ครับ
เออ
ตอนนี้ทุกคนก็ทำงานปกติแล้วครับ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
คิวงานมา
พวกเออ
ก็ปกติครับ
ใช้ได้แหละครับดีครับ
ครับผม
มันชื่นใจขึ้นไหมครับกับคนเพลงที่เราแบบเออห่างหายจากการไปเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยอะไรด้วยแล้วมันได้กลับมาใหม่
ดีครับ เหมือนหมาที่อยู่ในกรงนานๆครับออกมานี่วิ่งพล่านเลยครับตอนนี้
เหมือนพี่
ไม่ออก
ห่าง
มัน
สะบัดเลย
เก็บกด
ไม่เข้าบ้านครับเนี่ยครับ
แต่การใกล้ชิดแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ครับ
อาจจะแบบไม่เหมือนเดิมเราต้องแบบปรับตรงนี้บ้าง
ไม่เหมือนเดิม
ด้วยครับอาจจะมีแบบไม่ได้ ปกติผมก็จะลงไปเลย
อือฮึ
จอยกับคนดูหรือว่าถ่ายรูปหลังเล่นเสร็จเงี้ยก็จะแบบอยู่ถ่ายกับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไอกิจกรรมเหล่านี้มันอาจจะ
ก็ระยะห่างมากขึ้น
ใช่แต่ว่าไม่ได้หมายความไม่ถ่ายเลยอะไร ก็จะมีตรงนี้นิดนึงครับ
ก็ จริงๆบนเวทีก็มีสเปรย์ อยู่เลยครับ
อือฮึ
ใช่
ไว้สำหรับทุกๆสองเพลงสามเพลงก็ว่ากันไปเลย
จับมือไปลงไปจับมือหน่อย
จับมือเสร็จปุ๊บก็ฉีดเลยครับ
นะเพราะว่า ครับ
มีโอกาสได้เจอแฟนๆแล้วความรู้สึกมันเป็นไงบ้างครับเราได้เห็นได้ไปเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ ใกล้ชิด
คือต้องบอกไว้ก่อนว่า ตอนไม่ได้เล่นอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะทำเพลงไปทำไม เพราะว่าเหมือนกับ ทำเพลงปล่อยไปแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้เจอแฟนเพลงก็ ไม่ได้อยากทำแล้วอะไรครับคือไม่ได้อยากทำเพลงแต่พอแบบเมื่อไหร่ที่ได้ไปเล่นแล้วเห็นเฮ้ยเขาร้องเพลงเราได้อยู่นะรอร้องเพลงเราอยู่ก็พอกลับบ้านมาก็อยากจะทำเพลง
อืม
ครับความรู้สึกนี้มากกว่าเวลาไปเจอแฟนเพลงครับ ก็จะมีไฟในการทำเพลงมาก
อย่างเมื่อกี้มีการเต้นเป็นบอสซ่าเป็นสวิงด้วยถือว่าเป็นครั้งแรกของเราไหมครับ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
เป็นไงเป็นที่ยากง่ายอะไรยังไงครับ
เราไม่ใช่คนแบบนี้ด้วยคือเครื่องดนตรีก็ไม่ถนัดแล้วครับคือกีตาร์โปร่ง คือพวกเราเป็นวง synth-pop นะก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดเป็น synth
นี่จริงๆน่าจะเป็นครั้งแรกที่เล่นอะคูสติกเลยด้วยซ้ำมั้งของวงเราพวกเราเพราะเราเล่นอะคูสติกกันไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็ต้อง arrange ใหม่ทำการบ้านเยอะหน่อยครับ
อย่างนี้กับอัลบั้มใหม่จะมีเพลงแนวนี้บ้างไหม
โอ้ยากครับยาก
น่าจะยาก
อันนี้มันหยิบมาเล่นเป็นกิมมิคสนุกสนุกกันมากกว่า
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยกันว่าเดี๋ยวเราจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยสำหรับ
ครับ ดังนั้นฝากแฟนๆนะครับถ้าดูอยู่ผมมีความคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ชีวิตลำบากหรือว่าอะไรยังไงนะครับเราก็หาเวลามาเจอกันนะครับมาฮิวกันครับขอบคุณยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับยังทำเพลงเหมือนเดิมครับอยากให้รอฟังเพลงกันครับผม
ครับ
โอเค